เอ๊ะ ทำไมหมู่บ้านเรามันเงียบเหงาอย่างนี้วะ ไม่มีคนสักคนเลย ไม่มีใครเดินเพ่นพ่านเลย เอ๊ะ นี่ป้ายอะไรนี่ ประกาศเด็กหาย ให้เด็กระวังตัวทุกคน ฮะมีป้ายเด็กหายด้วย เฮ้ย ตรงนี้ก็มี ป้ายเด็กหาย เด็กหายไป2 คน เป็นผู้ชายกับผู้หญิง โอ้ มีหน้าล่ะหมู่บ้านเราถึงเงียบได้ขนาดนี้เลย มันชักจะเริ่มมีอะไรแปลกๆแล้วหมู่บ้านเรานี่ ไม่เห็นเด็กวิ่งเล่นสักคน มีแต่เราวิ่งเล่นอยู่คนเดียว เอานี่รถใครมาชนรั้วอยู่หน้าบ้านนี่ เอ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มันบ้านคุณลุงข้างบ้านดิ เสียงอะไรอยู่ในบ้านคุณลุง เฮ้ย มีเสียงคนร้องด้วย หรือว่าจะเป็น คุณลุง ทำอะไรนะ หรือจะเป็นคุณลุงจับเด็กเข้าไป ที่เขาประกาศว่าเด็กหาย เราแอบไปดูดีกว่าอึ๊บ เฮ้ย อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณลุงทำอะไรอ่ะ เอ้ยฉันปวดประสาทไปหมดแล้วนี่จะทำยังไงดีนะเฮ้ยเฮ้ยใครมาแอบอยู่หน้าต่างวะเฮ้ยเฮ้ย อยู่ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวฉันคิดก่อนว่าจะเอายังไงกับแกดี กุญแจวางไว้ตรงนี้แหละ เฮ้ยเหยียบไปแล้วเรา เกือบโดนคุณลุงจับได้ แต่ว่า คุณลุงทำอะไรอยู่ในบ้านหลังนั้นนะ มีเสียงคนร้องด้วย เฮ้ย มันชักจะมีอะไรแปลกๆแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณลุงทำอะไรเราเข้าบ้านก่อนดีกว่า น่ากลัวเสียเหลือเกิน ปิดประตูก่อนแล้วกัน เผื่อคุณลุงตามมา โอ้ คุณลุงข้างบ้านนี้ แปลกจริงๆเลยครับทุกคน ไม่รู้คุณลุงทำอะไรอยู่ในบ้าน แล้วก็มีเสียงคนร้องออกมาจากบ้านด้วย เราต้องรู้ให้ได้ ว่าคุณลุงทำอะไรอยู่ในบ้าน เราเปิดข่าวดูก่อนแล้วกัน ว่าจะเป็นยังไง เฮ้ย ข่าวก็ทีวีก็ดูไม่ได้ ทำไงดีเรา อยู่คนเดียวซะด้วย ตอนนี้ แม่เราก็ไปเที่ยวต่างจังหวัด ให้เราอยู่เฝ้าบ้าน เรามาแอบดูก่อนแล้วกัน เฮ้ย บ้านคุณลุงนี้มันแปลกจริงๆครับทุกคน ไม่รู้คุณลุงทำอะไรครับ เราต้องรู้ให้ได้เลย ว่าคุณลุง เอาใครไปขังไว้ในบ้าน เปิดวิทยุฟังข่าวก่อนดีกว่า ตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนอยู่ในบ้านก่อนนะครับ เด็กๆไม่ต้องออกจากบ้านนะครับ เพราะว่าตอนนี้ในหมู่บ้านเรามีเด็กหายครับ จึงเรียนมาเพื่อทราบครับทุกคนครับออดออดออด จริงๆด้วยหมู่บ้านเรามีเด็กหาย อู้น่ากลัวจริงๆเลย ไม่ได้แล้ว เราต้องสืบให้รู้ให้ได้ ว่าในบ้านคุณลุงมีอะไรซ่อนอยู่ครับทุกคน ก่อนอื่น เรา เอาลังกระดาษไปก่อนแล้วกัน เพื่อจะได้ปีนขึ้นไปที่บ้านของคุณลุง อึ๊บอึ๊บเรียบร้อย เราต้องสืบให้ได้ครับ ว่า บ้านของคุณลุง มีอะไรลึกลับซ่อนอยู่ ไปเลยครับทุกคน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ตอนนี้ คุณลุงอยู่ตรงไหนไม่รู้ครับ คุณลุงเปิดประตูบ้านทิ้งไว้ครับทุกคน เฮ้ยแอบดูก่อนดีกว่า ไม่เห็นครับ สงสัยคุณลุง เข้าไปนอนในห้อง อย่าเพิ่งมาตอนนี้นะคุณลุง เฮ้ยเฮ้ย คุณลุงมาแล้วครับทุกคนวิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยเอ๊บออกตรงนี้ดีกว่าเฮ้ยกระโดดอึ๊บอย่าให้คุณลุงจับได้แล้วกันอึ๊บอึ๊บวิ่งวิ่งวิ่งไปบ้านเราดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยคุณลุงตามมาแล้ววิ่ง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  เข้าบ้านเราก่อนดีกว่าอุ้ยอันตรายจริงๆเลยครับ เราเข้าไปแค่นิดเดียวคุณลุง รีบวิ่งมาจับเราเลย ปิดประตูก่อนแล้วกัน อุ้ย เรามาแอบดูดีกว่า ตอนนี้ คุณลุง เดินเข้าไปในบ้านแล้วครับ ผมต้องสืบให้ได้ ว่าคุณลุงขังใครไว้ในบ้าน ไปต่อเลยครับทุกคน อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้น่ากลัวจริงๆเลยครับ บ้านนี้เงียบสงบ ไม่มีคนพลุกพล่านเลยครับ เรามาขึ้น ตรงบันไดนี้แล้วกัน ขึ้นตรงหลังคา เราใช้กล่อง เป็นพาหะรองที่เราจะขึ้นไปข้างบนครับทุกคนอึ๊บ ตอนนี้คุณลุงอยู่ในบ้าน อย่าเพิ่งออกมานะคุณลุง อึ๊บโอ้โห กระโดดขึ้นยากจริงๆเลย วางเดี๋ยว วางตรงนี้แล้วกัน เราจะได้ขึ้นไปบนหลังคา แล้วก็ขึ้นไปชั้นบน เพราะว่า คุณลุง ได้เอากุญแจไว้บนชั้นบนครับทุกคน อึ๊บ กระโดด ขึ้นยากจริงๆเลยครับทุกคน กระโดดอึ๊บได้แล้วขึ้นมาแล้วหนึ่งชั้น เราต้องกระโดดใส่หลังคา ตรงโน้นอีกครับทุกคนเดี๋ยวตั้งหลักดีๆก่อน เฮ้ย ไปเลยอึ๊บ อึ๊บเรียบร้อย เราจะใช้กล่องที่เราเอามานี่แหละครับ ทุบกระจกให้แตกเลย เฟียงไปเลยอึ๊บเรียบร้อยครับ เฮ้ย คุณลุงได้ยินเสียงเราไหม เดี๋ยวสำรวจดูก่อนไม่มีครับทุกคน ถ้าคุณลุงได้ยินคุณลุงคงจะวิ่งออกมาแล้วครับ เข้าไปก่อนแล้วกัน เราต้องหากุญแจ สีแดงๆให้เจอครับทุกคน เพราะว่าคุณลุง ได้เก็บไว้ห้องใต้หลังคานี่แหละ เราต้องหาให้เจอครับ ไหน เปิดประตูตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอ้ย เปิดไม่ได้ครับทุกคน ประตูล็อก เราต้องหาทางเข้าใหม่ตรงนี้โอ้ตรงนี้ มีช่องลับครับ คุณลุง เอากรอบรูปแขวนทับช่องลับไว้ครับ พอดีเลยเราจะกระโจนเข้าไปตรงนี้ครับทุกคน1 2 3ไป เรียบร้อย เราเข้ามาได้แล้ว เราต้องหาเป็นกุญแจครับทุกคน กุญแจสีแดง อยู่ตรงไหนนะ อยู่ในห้องนี้แหละ พี่ pa oo คิดว่ามันจะอยู่ในห้องนี้แหละ เจอแล้วครับทุกคน มันเป็นกุญแจรถครับ กุญแจที่เราจะเอาไปเปิดกระโปรงรถ เพื่อทำภารกิจต่อไปครับ ติดตามนะครับทุกคน ตรงนี้มีกุญแจสีเหลือง เราจะใช้ปลดล็อกตรงนี้ครับทุกคน เฮ้ย หยิบก่อนครับทุกคน เรียบร้อย เปิดประตูตรงนี้ก่อนแล้วกัน เพื่อเราจะออกไปด้านนอกลงไปข้างล่าง ตอนนี้สงสัยคุณลุงจะหลับอยู่ครับ เราต้องทำให้เบาที่สุดครับ ถ้าเราโดนคุณลุงจับได้นี่แย่เลยครับ ออกทางหน้าต่างที่เดิมดีกว่า มันสูงจริงครับทุกคน เรากระโดดลงไปเลยดีกว่า เอ้ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอ้ย อึ๊บ เรียบร้อย คุณลุงยังไม่เห็นเราครับ ผมจะไขปริศนาให้ได้ ว่าบ้านคุณลุงนี้ มีอะไรซ่อนอยู่ เราใช้กุญแจสีแดงเป็นกุญแจรถ มาเปิดตรง กระโปรงรถนี่แหละครับทุกคน เพื่อเราจะได้เอา แม่เหล็กครับทุกคน เพื่อจะไปทำ ภารกิจต่อไปครับ คอยชมครับทุกคน ว่าพี่ pa oo จะทำภารกิจนี้เสร็จหรือเปล่ารถ อึ๊บเรียบร้อย วิ่งอ้อมไปหลังบ้านครับทุกคน อึ๊บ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 วิ่ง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 เราต้องทำให้เร็วหน่อย ไม่งั้น คุณลุงจะออกมาเล่นงานเราครับ เราต้องใช้กล่อง เป็นลังครับ ประมาณ3ลังครับทุกคน ประมาณ3กล่อง ไปเรียงกันแล้วก็กระโดดขึ้นไป ใช้แม่เหล็ก ดูดของออกมาจากห้องเก็บของของคุณลุงครับ นี่แหละ วางตัวนี้แหละเฮ้ย อึ๊บ เฮ้ยอีกอันนึง เฮ้ยอึ๊บ อีกอันนึง เฮ้ย3ชั้นอึ๊บ กระโดดขึ้นไปเลยเฮ้ยอึ๊บเรียบร้อย ใช้แม่เหล็กดูดออกมาเลย อึด อึดอึดแม่เหล็ก จงดูด มาแจงมาได้แล้วหนึ่งอย่าง ดูดออกมาอีกหนึ่งอย่าง เราได้ครบแล้วครับทุกคน เราทำภารกิจต่อเลย เราจะไขปริศนาบ้านคุณลุง อึ๊บได้มาแล้ว เป็นที่สะเดาะกรครับทุกคน เราต้องหาทางขึ้นไปห้องใต้หลังคาของคุณลุงครับทุกคน เพื่อที่เราจะได้ลูกกุญแจ มาใช้ในการเปิดห้องลับใต้ดินของ คุณลุงครับ บ้านคุณลุงนี้ลึกลับจริงๆมีทั้งห้องใต้ดินมีทั้งห้องใต้หลังคา เข้ามาในห้องนี้แล้วครับทุกคน เฮ้ย อึ๊บ เปิดสะเดาะกรอึ๊บเรียบร้อย เราเข้าไปเอาประแจครับ อึ๊บเรียบร้อยมาแล้วครับ ได้ของสำคัญมาแล้ว เราต้องรีบทำเลยครับตอนนี้คุณลุงยังไม่ตื่น สงสัย หรือว่าไปไหนก็ไม่รู้ครับ เอ๊ะเอ๊ะอึ๊บ เรียบร้อย ยังไม่ได้ออกอีกเอาไหม อย่า อึ๊บ คราวนี้ออกได้ครับทุกคน วิ่งไปเลยทำภารกิจต่อ เราจะใช้ประแจนี้ มาขันน็อตตรงทางขึ้นตรงนี้ครับทุกคนออกแล้ว ขึ้นไปเลยบนหลังคาของคุณลุง ซึ่งภารกิจนี้ มันซับซ้อนมากครับแล้วก็น่ากลัวมากเลยครับทุกคน เพราะว่า บ้านของคุณลุงไม่รู้จะมีอะไรซ่อนอยู่ให้เราต้องเจออีกมากมายครับทุกคน เอ้ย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 ขึ้นมาบนหลังคาแล้ว เอ้ยสูงจริงๆเลย เราเดิน ไปลงตรง ห้องใต้หลังคาของคุณลุงดีกว่า เฮ้ย เอ้ย อึ๊บ กระโดดเลยเอ้ยอึ๊บเรียบร้อย ภารกิจของเรา จะสำเร็จหรือไม่ ขึ้นอยู่กับตัวเราครับว่าเราจะทำได้เงียบแค่ไหนไม่ให้คุณลุงได้ยินเสียงของเรา นี่แน่ เอ้ยอึ๊บ นี่แหละ กุญแจอยู่ตรงนี้ครับทุกคน เป็นหัวใจสำคัญของเกมนี้ครับ เราได้แล้วครับ กุญแจสีแดงที่คุณลุงวางไว้ตอนต้นคลิปครับทุกคน เราได้มาแล้ว เราได้มันมาแล้ว เราจะหาทางออกจากบ้านหลังนี้ เพื่อที่ เราจะไปเปิดอีกห้องนึงครับ ซึ่งไม่รู้ห้องนั้นจะมีอะไรซ่อนอยู่ เป็นห้องที่คุณลุง ล็อกตายไว้ครับทุกคน เราเข้าไปในบ้านคุณลุงเลยเอ้ยอึบ อึบเอ้ย นี่แหละห้องนี้แหละที่คุณลุงล็อกไว้เอ้ยสั่นไปหมดแล้วเอ้ย กลัวไขกุญแจไม่ได้กลัวเอ้ย ปลดล็อกกุญแจสิอึบเรียบร้อย นี่มันคือห้องอะไร เราเปิดประตูได้สำเร็จครับทุกคน ประตูที่คุณลุงได้ล็อกตายไว้ แล้วเราก็ลงมา มันเป็นชั้นใต้ดินครับทุกคน ไม่รู้ เครื่องอะไร ใหญ่มากเลยครับคุณลุงทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ตรงนี้มีอะไร เอ้ย ตรงนี้เป็นห้องลับครับทุกคน ห้องลับหลังเครื่องซักผ้า เปิดเครื่องซักผ้าเข้ามา มันคือประตูลับครับทุกคน โอ้โห ห้องของครูนี่มันลึกลับซับซ้อนจริงๆเลยครับ เฮ้ย เอ้า ลงมาชั้นใต้ดิน ทำไมมันมีหน้าต่างมองออกไปเห็นบ้านคนเฮ้ยเอ้ย อึ๊บอึ๊บ เอ้ย มันไม่ใช่ครับทุกคน มันเป็นโปรเจคเตอร์ครับ ที่คุณลุงติดหลอกไว้ โอ้โห คุณลุง ฉลาดจริงๆเลยนะ แล้วก็ใต้ดินคุณลุงจุดเทียนไว้เต็มเลย นี่คืออะไร เราจะออกยังไงนี่ถ้าเราลงมาแล้ว ลองเปิดประตูนี้ดู อึ๊บ ประตูนี้เปิดได้ ตรงนี้ เป็นที่นั่งดูทีวีของคุณลุง คุณลุงเปิดทีวีทิ้งไว้ด้วย เราปิดให้คุณลุงดีกว่า มันจะเปลืองไฟ เราต้องค้นหาดูให้ได้ ว่าเสียงที่ร้องที่เราได้ยิน มันเป็นเสียงอะไรกันแน่ แล้วท่าทางของคุณลุงตอนล็อกประตูก็ดูแปลกๆซะด้วย เปิดประตูเข้าไป สำรวจดู แถวนี้ ว่าเราจะเจออะไรไหม ไม่รู้เครื่องอะไรของคุณลุงเต็มไปหมดเลย เครื่องใหญ่ซะด้วย เราต้องไขปริศนาให้ได้ ว่าคุณลุง ทำห้องลับใต้ดินไว้ทำไม มาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ห้องเยอะแยะเลย งงไปหมดแล้วไม่รู้ห้องไหนเป็นห้องไหน เราต้องสำรวจดู โอ้โห ห้องเยอะแยะไปหมดเลย เอ้ย ตรงนี้มีที่ตัดไฟ เราตัดไฟก่อนแล้วกัน ปุ๊บ เรียบร้อย ภารกิจของเรา เราต้องใจเย็นๆ คอยทำไปทีละอย่างครับทุกคน เพราะว่าภารกิจนี้มันซับซ้อนจริงๆครับ เฮ้ย เราจะเจออะไรอีก ต่อไปข้างหน้าก็ไม่รู้ครับทุกคน เราคอยดูไปทีละห้องแล้วกัน ว่าเราจะเจอ เสียงที่เราตามหาหรือไม่ หรือว่าคุณลุงจะทำอะไร ไว้ในบ้านหลังนี้ อึ๊บอึ๊บ วิ่งก่อนดีกว่า รีบสำรวจ เผื่อคุณลุงเดินมาเจอเราครับทุกคน เราจะวิ่ง ไปปิดสวิตช์ เครื่องปั่นไฟของ คุณลุงครับทุกคน แล้วเราหาก่อน ว่ามันอยู่ตรงไหน เข้าประตูนี้ไปห้องเยอะ ชิบหายเลยครับ นู่นแหละครับเจอแล้วครับ เราต้องวิ่งมาตรงนี้ แล้วก็ ปิดสวิตช์ครับ มันน่าจะเป็นเครื่อง อะไรไม่รู้ครับทุกคน หรือจะเป็นเครื่องปั่นไฟ หรือจะเป็นออกซิเจนใต้ดินครับ พี่ pa oo ก็ไม่อยากรู้ได้เหมือนกันครับ เราวิ่งไปที่เดิมเพื่อที่จะไปเปิดประตู ออกไปห้องถัดไปครับทุกคน วิ่งไปวิ่งมาพี่ pa oo นี่ก็ชักจะงงไปใหญ่แล้วครับไม่รู้ห้องไหนเป็นห้องไหนมันเหมือนกันไปหมดเลยครับทุกคน เรา ต้อง ใช้เซนส์ในการวิ่งครับ ก็ดูอย่างละเอียดแล้วกันครับทุกคน เฮ้ย เราต้องวิ่งไปเปิด คัทเอาท์ที่เราเอาลงเมื่อกี้ครับ เพื่อที่จะให้ประตูอีกฝั่งหนึ่งเปิดครับทุกคน แต่ตอนนี้เรายังหาไม่เจอครับเดี๋ยวพี่ pa oo วิ่งหาก่อน ว่ามันอยู่ห้องไหน ห้องมันซับซ้อนซะจริงๆเลย วิ่งไปวิ่งมาเหมือนเขาวงกตเลยครับทุกคน ห้องใต้ดินนี่สร้างได้ดีจริงเลยคุณลุง นี่แหละครับเจอแล้วครับทุกคน เราเปิดสวิตช์ขึ้นมาครับ อุ้ย อึ๊บ อึ๊บ เรียบร้อยประตูเปิดแล้วครับ ไปต่อเลยครับทุกคน ก่อนที่คุณลุงจะลงมาเจอเรา วิ่งวิ่ง วิ่ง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 โหมืดชิบหายเลย วิ่ง วิ่ง หาทางออกก่อนดีกว่า อึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่แน่ นี่คือห้องอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคนเราจะเข้าไปดู ว่า เสียงที่เราได้ยินจะอยู่ในห้องนี้หรือเปล่า เฮ้ย หุ่นอะไรของคุณลุงนี่ เหมือนเป็น หุ่นจำลองเหมือนร่างคนเลยครับทุกคน คุณลุงนี่แปลกมากเลยครับไม่รู้สร้างอะไรไว้เยอะแยะไปหมดเลยครับ เราเปิดประตูนี้ เพื่อที่จะเข้าไปข้างใน ไปตามหาเสียงที่เราได้ยินครับทุกคน เผื่อเราจะช่วยเขาได้ครับ หรือจะเป็นเด็กสองคนที่โดนประกาศตามหาก็ไม่รู้ครับทุกคน เข้าไปอีกประตูนึง เฮ้ย เปิดประตู อึ๊บ อึ๊บ เรียบร้อย ตรงนี้มีห้องอะไรอีกก็ไม่รู้ครับ เฮ้ย คุณลุงมาแล้วครับทุกคน เฮ้ย วิ่ง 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 วิ่ง
แกจะไปไหน แกหนีฉันไม่พ้นหรอก
ตามมาแล้ว วิ่ง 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 คุณลุงตามมาแล้ว โอ้ย วิ่ง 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 เฮ้ย เจอทางตันครับทุกคน เจอทางตัน ออกไม่ได้ โอ้ โอ้ เสียงที่เราได้ยิน ท่าทางแปลกๆของคุณลุง และห้องใต้ดินของคุณลุงคือสิ่งลี้ลับ เราจะมาค้นหาในแอคหน้าครับทุกคน คอยติดตามต่อไปแล้วกันครับ ว่ามันจะมีอะไรแปลกๆในบ้านคุณลุงเพื่อนข้างบ้านของเราครับ แต่พี่ pa oo ติดอยู่อย่างหนึ่งคือว่า แอคหน้ามันต้องให้เราเสียเงินเล่นครับทุกคน เดี๋ยวพี่ pa oo ไปหาตังค์มาเติมก่อนครับ แล้วจะมาเล่นให้ทุกคนได้ดูอีกครับ วันนี้พี่ pa oo ลาไปก่อนครับทุกคน อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ pa oo ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ